สวัสดีครับ ผม ลุงพาหลง ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะพา เพื่อนๆมาหลงดู สวนของชาวบ้านนะครับ สวนชาวบ้านเนี่ย เพื่อนๆเคยเห็นไหมว่า ต้นละไม นะครับ ที่ลูกเป็นพวงๆที่เขาขายกันนะครับ ดอกมันเป็นยังไง นะครับ ผมเห็นแล้วโอ้โห เต็มต้นเลย <laughs> นะครับผมไปดูพาไปดูครับ อ่า นั่นแหละครับ นี่คือต้นละไมนะครับ ต้นละไม ดอกโอ้โห เต็มกิ่งก้านทุกกิ่งก้านจะมีแต่ดอกของมันนะครับ อึ้งทะลึ่งตึงตังเลยครับ <laughs> เขาเรียกอย่างนี้แบบ <laughs> มันเยอะเกิน โอ้โหดูนะครับอันนั้นนะผมจะซูมให้ดูนะครับ อัน โหตั้งแต่นี่นะครับอ่ะ เอาเอาจากปลายแล้วกันนะครับเอาจากปลาย ปลายนะครับ นั่นนะ ไม่ใช่โน่นโน่นโน่น อ๋อจากปลายเลยครับ ปลายมาถึงโอ้โหนะครับ นั่น นี่คือ ดอกของมันนะครับ มันจะเยอะปะล่ำปะเหลือเยอะ เยอะเยอะมาก แต่อย่างเดียวคือว่าเป็นสวนของชาวบ้าน <laughs> ปีนี้เจ้าของสวนนี้น่าจะได้เยอะนะครับ โห โคตรดอกเลยครับเนี่ย ดอกเต็มต้นเลยครับ อ่าให้ดูแบบเน้นๆเลยนี่คือต้นนะครับ อ๋อน โห อ่า หลังจากเราก็ดูต้นลำไม้เสร็จครับเรามาดูธรรมชาติของอ่า แถวสามจังหวัดดูนะครับสดชื่นมากนะครับดูครับ อืมเขียวขจีช่วงนี้คือว่าฝนก็ตกอยู่ ช่วงว่า ผลไม้หรือ ต้นไม้ก็แตกยอด แตกดอกออกใบนะครับ สวยงามมากชุ่มชื้นมากครับช่วงนี้ สดชื่นมากครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เราไปดูนี่ดีกว่า เราไปดูต้นกอดีกว่าครับ ลูกกอ มันก็ มัน ถ้าทำพูดไปแล้วมันก็ก็จะคล้ายๆกับเก่าลักนะครับ นี่ครับต้นเห็นต้นใหญ่ๆไหมครับ นั่นคือต้นลูกกอนะครับ แต่มันกำลังออกดอกนะครับ ก็ประมาณก็ประมาณอีกหลายเดือนนะครับกว่ามันจะได้ผลนะครับ ดูต้นใหญ่มาก ดอกเต็มต้นเลยครับ ทั้งกอทั้งละไม ต้นกอขนาดนี้ก็หาเริ่มหายากแล้วนะครับ นี่ลำต้นนะครับ ดูสิครับ สูงชะลูดไปเลย ข้างบนก็จะเป็นดอกของมันนะครับ เห็นขาวๆนี่คือดอกของลูกกอ ยุงเยอะจัง เห็นไหมครับ อ้อน สูงชะลูดเลย ส่วนกอเนี่ยเม็ดจะใหญ่นะครับ เขาเอาไปคั่วคั่วคั่วทรายนะครับคั่ว รู้สึกว่าบางอีกสายพันธุ์นึงจะมีหนามนะครับ หนาม คุ้มเอาไว้แต่ลูกกอต้นนี้คือมันไม่มีหนาม แต่ก็เม็ดมันก็จะใหญ่ อร่อยมากครับ เคยเก็บไปคั่วอยู่ แต่ไม่รู้ว่า ให้เพื่อนดูให้ดูก่อน อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า แต่นี่คือ กอที่ว่า ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เหมือนกับเหมือนกับว่า จะถูกกระรอก กัดไปแล้วนะครับ กินกินเยื่อในไปแล้ว อ่า ถ้าเป็นฤดูผลไม้นะครับ ทั้งกระรอก หมูป่า ลิง บางครั้งก็จะมีช้างลงมานะครับ เมื่อปี ปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนนู้นนะครับ ลงมาครั้งหนึ่งครับ มันจะมาเป็นรอบปีนะครับ ส่วนต้นจำปานี่ต้นจำปาดะ แล้วก็ฝั่งทางโน้นจะเป็นต้นกระท้อนนะครับ ก็หมูป่าหรือช้างก็จะมากินอยู่นะครับ แต่นี่ไม่รู้ว่าไปอยู่ฝั่งไหนครับ ฝั่งภูเขาลูกไหนเทือกเขาไหนครับ ปกติทุกปีมันจะจะเป็นวงเวียนนะครับ ว่าขึ้นเขาทางนู้นแล้วก็อ้อมมาทุกครบปีก็จะอยู่เขาลูกนี้แล้วก็เข้าไปทางนู้นใหม่ คือวงจรที่ว่าการหาอาหารของสัตว์ป่านะครับ แต่เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ นี่เรามาหาดูเศษที่ว่าของปีที่แล้วว่าจะหลงเหลือไหมเมื่อกี้ก็เห็นแล้วแต่ว่ารอยกระรอกมันกินนี่อะไรเนี่ยอ้านี่อะไรไม่ใช่ปกติก็ตอนมันแก่นะครับมีลูกอะไรมันหล่นเต็มแดงเลยครับทางนี้เนี่ย ทั้งคนทั้งสัตว์ก็มาเก็บกินอยู่ครับ เป็นกอต้นใหญ่นะครับ ลูกก็ใหญ่เท่ากับเหรียญบางบางลูกก็เท่ากับเหรียญห้าบาทครับ เท่ากับเออมันจะเล็กกว่าเกาลักที่เขาขายนะครับกอนี้โอเคครับไงก็ผมลุงพาหลงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ อย่าหลงเข้ามาดูล่ะ <laughs> อย่าลืมครับฝากกดแชร์กดไลค์มาด้วยนะครับ สวัสดีครับ